สวัสดีครับก็เจ้า Demon ตัวนี้นะครับ ที่ผม แก้ปัญหา ไอตัว มันสตาร์ทเองนะครับ แล้ว ผมไปเช็คตัว ของ จะมองเห็น เป็นตัวรีเลย์สตาร์ทนะครับ ตัวรีเลย์สตาร์ทช็อตนะครับ มันทำให้สตาร์ทเองแล้วทำให้ไฟมันลงกาวทำให้ไฟหมดแบต แล้วทีนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนรีเลย์สตาร์ทตัวนี้ พอดีผมหาของไม่ได้ ผม ไปเอาของ Legend 200 แล้วผมก็มาตัดต่อสายเอา ตัดต่อสายชุดนี้เอาครับ ให้เข้ากับปลั๊กเดิมมัน ก็ผมก็ทำเสร็จ เรียบร้อยแล้วก็ลอง test สตาร์ทดูนะครับ ก็ ปกติแล้วนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับที่ว่า แก้ปัญหาที่ว่ามัน สตาร์ทเองนะครับ สตาร์ทเอง เอาไว้เป็น ปัญหาที่ว่าไว้ซ่อมเองครับ ก็จะได้ ถ้าซ่อมเป็นก็มันก็จะประหยัดค่าแรงไปหน่อยนะครับ ก็ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เจ้า Demon ตัวนี้ก็ เดี๋ยวต้องไปล้างสักหน่อยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ